สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับกราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับวันนี้มี 3 ช่องเด้พี่น้อง ที่เคยเว้าไว้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ว่าเสี่ยวน้องสาวทางฝั่งสปปลาวมาร่วม
ครับ
กินข้าวกับอ้ายสายเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ก็คือน้อง
ไพลิน
ครับผมไพลินสาวลาว
ไพ
เพิ่นจะมี 2 ช่องช่องหนึ่งไพลินสาวลาวอันนั้นจะเป็นช่องเก่าครับพี่น้องช่องประมาณ 6,000 กว่า sub
โดย
แล้วก็ช่องใหม่ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ชื่อไพลิน 19 ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามน้องสาวหลายจากคนเด้อสำหรับ FC บ่าวเอสังคม ส่วน FC บ่าวเพชรคอสะพานกะให้อ้ายสายเพิ่นเป็นผู้เว้าครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะเนาะพี่น้องทั้งสปปลาวเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สุปูสุคนนะครับเนาะ
ครับ
เมื่อนี่บ่าวเพชรนะครับ พี่น้อง FC ถามมาหานางเอกประจำช่องมานั่งกินน้ำแน่
มาแล้วเด้อมื้อนี้มาแล้ว
หายากเลยดิผู้นางเอกประจำช่องที่เฮ็ดกินซอยจุ๊นี่ยากแห้งนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ได้บ่าวเพชรได้รับเกียรติจากน้อง
ไพลิน
ไพลินนะครับน้องไพลินที่เป็นทีมงานของบ่าวเอนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมทีมงานสุคนล่ะอ้ายครับผม
เยี่ยมมายามมื้อนี้นะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็น้องเป็นจังใดมาจังใดจังใดเดี๋ยวให้น้องไพลินนะครับ
ครับ เป็นผู้เว้าสู่ฟังครับผม
โดยสบายดี FC บ่าวเพชรคอสะพานและกะของไอสังคมนำเด้อเนาะมีชื่อว่าไพลินเนาะหรือเอิญสั้นๆว่าลินก็ได้เนาะทุกคนกะมาจากปากซันเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มาจากบ่แม่นว่าในเมืองดอกเนาะอยู่ชนบทพุ่นแหละแล้วก็เข้ามาแล้วก็ได้มาฮู้จักฮักแพงกับไอเอเนาะ
ครับ ครับ
ก็มาเป็นอ้ายเป็นน้องกัน
ครับ
แล้วก็มีโอกาสดี แล้วก็ได้มาเจอกับบ่าวเพชรโคสภาเนาะถือว่าเป็นโอกาสดีอีกเทื่อนึงเลย
ครับ
แล้วก็โอ้ยินดี
ครับผม
ดีใจหลาย
ครับผม
ฝากติดตามด้วยพี่น้องพี่น้อง FC บ่าวเพชรนะครับ ฝากติดตามน้อง เดี๋ยวช่องแล้วก็ลิงก์ตามที่เพจที่ไอเฟซไอยูทูบเนาะ
ครับผม
น้องเดี๋ยวบ่าวเพชรสิแปะไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกดตามลิงก์ไปนั้นแล้วก็กดติดตามให้กำลังแรงใจกับน้อง พลอยไพลิน
ครับผม
ครับ
โดย
ฝากติดตามนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้บ่าวเพชรอาทิตย์เว้าบ่ชัดเจนปานใดเด้อสิเว้าบ่เพราะว่าวุ่นนะครับน้องคนน่ารักครับน่ารักน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็นิสัยดี
ว้าวุ่น ครับ ครับ
ก็พบปะพูดคุยกันก่อนที่เขาคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
เอ้าบ่าวเอ
เอา ครับผม
เดี๋ยวสิพาน้อง
สำ ครับ
กินซอยจุ
ครับทดสอบเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเคยกินบ่
ไอ้ต้องถามน้องก่อนได้อ้ายว่า
เคยกินบ่
น้องเคยกินบ่
เคยแต่บ่กินหลาย
บ่กินหลายเอาสิเอาทอกินได้เนาะ
โอเคนะครับเนาะ เอาเท่ากินได้
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ดัดแข้วมาพร้อมอ้าย
ครับ
ดัดฟันเนาะหรือว่าแปรงแข้วมานำอะนะเพิ่นใส่หัว
แปลงแก้ว ว่าไอ้ทั้งสปป.ลาวเพิ่นเอิ้นหยัง
เอิ้นว่าไง
กะดัดฟัน
ดัดฟันบ่
ดัดฟัน
ดัดฟันคือกันเนาะ
ใส่หัวแข้ว
ใส่หัวแข้ว
ใส่หัวแก้ว
เอาครับ
น้องเป็นคนน่ารักเด้อพี่น้องเด้อคุยกันก่อนในเขากล้องแล้วนะครับเขาคลิปแล้วนะครับเนาะเอ้า
ครับผม ครับครับมาครับบัดนี้
จวด มื้อนี้น้ำจิ้มบ่าวเพชร
เอาน้อง มักตอนส่ำใด
เรียบร้อยละ
ครับนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายสายเพิ่นครับเพิ่นเตรียมไว้ท่าอีกคือเก่าครับมื้อนี้น้ำจิ้มสงสัยมื้อนั้นบ่าวเอเฮ็ดบ่ถูกปาก
เรียบร้อยให้ละ
มื้อนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าเลย
สิบ่ได้เสียเวลาไง
อ๋อครับแม่น
เดี๋ยวเฮาสิกินกันไปแล้วก็คุยกันไปเนาะ
ๆครับผม
มื้อนี้ขาดบ่าวพิงเด้อพี่น้องบ่าวพิงติดธุระเฮ็ดไลน์มาบอกอยู่
ครับ บ่าวพิงติดธุระ
ว่าสิมาให้คุยกับน้องอยู่
ครับ
ให้บ่าวพิงมายิ้มมุ้ย
เอาบัดนี้น้องลองเบิ่งมักตอนจั่งใด
เอามาจวด
ให้
เอาเลยเด้ เอาเลยเอาเลยนี่ซ้อนเด้อ
เอา
ลองก่อนเลย
เอาเลยมักตอนแบบใดใส่เลย
มีตับเด้อ เต็มถาดอายะเลยพี่น้องมีตับมี
เอา ทอเจ้าของกินได้
นั่นล่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามมาพูดคุยนะครับก็ หลายช่องทางเนาะทั้งเดี๋ยวบ่าวเพชรสิขึ้นไว้ทั้งเพจ
โดย
Facebook แล้วก็
ครับ
ทั้ง YouTube พร้อม
ครับ
สิขึ้น ในช่องบ่าวเพชรเด้อนะครับเนาะ
ครับ
ฝากพี่น้องไปให้กำลังใจน้องแน่ น้องเพิ่ง เรียนหยังก็เรียน
ม.6 ม.7 ครับ
เรียนม.7 ปีนี้
ครับ
ม.7
ปี7ไอ้ม.7
ทางสปป.ลาวเพิ่นสิเป็นม.7 พี่น้อง
ครับ ทางบ้านเราเป็นม.6 แล้วเนาะครับ
แม่นเป็นม .6
ครับ แต่ว่าทางเพิ่นยังเป็นม.7 อยู่ สมัยตะกี้ของเรามศเด้เนาะมศ6มศ7บ่
แม่น
ครับสมัยตะกี้
แต่กี้ก็ม.6 คือกัน
บัดนี้มา
เรียนจบม
เปลี่ยนใหม่
.6 แม่น
ปรับใหม่อ๋อ
ปรับใหม่ให้ฮอดม.7
ตอนนี้เอาเดี๋ยว เอาสิถามเนาะ เดี๋ยวให้ น้องพลอย น้องไพลินพลอยไพลินบ่
โดย
บอกพี่น้องว่าตอนนี้น้องพลอยน่ะ เฮ็ดหยังอยู่จังใดจังใดนะอ่ะน้องพลอยบอกพี่น้องนะ FC
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็จบแล้วเนาะที่ว่าเป็นนักศึกษา หากะจบใหม่ๆแล้วก็ไปเป็นนักเรียนต่อ เพราะว่ามันมีสองกะ มีกะแลงกับกะเรียนปกติ กะแลงก็จะเป็นเรียนนักศึกษาไปเป็นนักศึกษาก็พอดีจบ แล้วก็อาชีพก็ ไปนาไปสวนนั่นแหละเนาะ
คือคนอีสานบ้านเฮาหลายครับผม
แม่นครับ ฝากติดตามครับพี่น้องให้กำลังแรงใจ
น้องสาวลาอีกจักคนหนึ่งแน่ครับ
น้องสาว <laughs> น่ารักพี่น้อง
<laughs>
นิสัยดีพูดเพราะตามสไตล์ของ
ครับ
พี่น้อง ทางสปป.ลาวล่ะ
ครับ
บ่แม่นตั้งแต่ อันสาวลาวเด้
ครับ
บ่าวเพชรมีหลานเขยเป็นคนลาวคือกันเนาะโอ้นิสัยดีพี่น้อง
ครับ
ทั้งพี่น้องทั้งคนให้เกียรติ
อันนั้นพี่น้องเพิ่นทางพุ่นเพิ่นสิอัธยาศัยดี
คนไทย ครับผมให้เกียรติเฮา
เว้าม่วนครับผม
ไปเยี่ยมไปยามเอาบ่าวเอไปตลอดนี่ให้เกียรติวะ
ครับให้เกียรติครับให้เกียรติ
สุดยอดวะ
เพิ่นสิดูแลเฮาเปรียบเสมือนญาติผู้หนึ่งครับ
ครับ
เพิ่นสิบ่เฮ็ดคือจั่งเฮาเป็นแขกนะคือผมมาหาอ้ายนี่แหละ
โดย
อืม
เพิ่นก็ดูแลดีครับพี่น้องครับเปรียบเสมือนญาติผู้หนึ่งคือกันเพิ่นบ่ได้ถือตัวว่าเพิ่น ช่อง ใหญ่ระดับนี้ เฮาช่องน้อยๆจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้ถือตัวจั่งซั้นครับพี่น้องครับเพิ่นก็เฮ็ดปกติธรรมดาเป็นส่ำอ้ายน้อง
ครับ
มันก็เลยเข้าหากันง่ายครับพี่น้องครับมันก็เลยสนิทกันไวเฮ็ดให้สนิทกันไวขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับจั่งใดพี่น้องผู้ใดที่ว่าเป็น FC อ้ายเพิ่น บ่าวเพชรข้อสะพานที่เห็นคอมเมนต์ว่าอยากมาเล่นมาเยี่ยมมายามอ้ายเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยครับ ผู้ใดเริ่มทำช่องใหม่หรือจังไดที่มีเท่าใด ผู้ติดตามบ่ทันหลายอยากให้มาหาบ่าวเพชรให้บ่าวเพชรแนะนำวิธีการจังใดจังใดนะเริ่มทำใหม่หรือยังไม่เคยเริ่ม ก็มาได้ครับพี่น้องไม่มีปัญหาบ่าวเพชรนี่บ่มีปัญหาเด้อพี่น้องมาพร้อมที่ต้อนรับดูแลอย่างอบอุ่นกันแล้วกันล่ะนะครับเนาะ
ครับ เอาอีกบ่
<laughs> ยิ้มใส่กล้องอย่างเดียว
นั่งเบิ่ง
พี่น้องน่ารักน่ารักน้องเขาเป็นคน
นั่งเบิ่งอ้ายทั้งสองกินก็อิ่มแล้ว
แต่ว่า EP ต่อไปเนี่ยให้เพิ่นโชว์ฝีมือนายเนาะ
แม่
ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด
ครับสูตร ปากสัน
แม่
สูตรฟังน้ำมุน
เพราะว่า ขึ้นชื่อลือซ่าอยู่แล้วเรื่องไอ้เลือดแปลงของพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับเนาะ
ครับ
สูตรต้นฉบับเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเพชรเอามาเฮ็ดนี่คือต้องเบิ่งจาก ช่องอื่นมาเฮ็ดได้ช่องโตโต้เวียงจันทน์ที่เพิ่นเฮ็ด
ครับ
ประจำเฮ็ดไอ้ เลือดแปลงเป็ดนะบ่าวเพชรก็จำสูตรมาแต่พุ่นนะ
ครับผม นี่พี่น้อง
มื้อนี้คุยกันไป พี่น้องคอมเมนต์ คลิปนี้คอมเมนต์อยากถามหยังกับน้อง เดี๋ยวบ่าวเพชรคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวเพชร
มาตอบให้
เอา มาถามน้อง
มาถามให้น้องตอบ
<laughs> ถาม
น้องโสดเด้อพี่น้องน้องสาวลาผมวันนี้มีแฟน
แต่ว่ามีขอแม่นึงเด้อ
ครับ
ผู้ใดที่ถามให้ไปกดติดตามน้องเขาก่อน <laughs> บ่ค่อยถามได้ ให้บอกว่ากดติดตามน้องแล้ว
ครับ
ถามได้บ่บ่าวเพชรบ่าวเพชรค่อยจะอนุญาตอยู่เนาะ
ครับ <laughs> ผู้ใดอยากได้เฟซส่วนตัวก็ให้ทักไปหาบ่าวเพชรเพิ่น
เพราะบ่าวเพชรสิขึ้นลิงก์ให้เลยครับขึ้นลิงก์ให้เลยเด้อทั้งช่องบ่าวเอแล้วก็ช่องของน้องพลอยไพลิน
ครับผม ครับ ผู้ใดสิจีบก็น้องเพิ่นยังน้อยอยู่เด้อพี่น้อง <laughs>
เชื่อว่าพี่น้องพอดีมาพบพ่อน้องเลยถามซื้อครูพลอยเนี่ยชื่อเรียนซื้อพลอย
ครับ
ซื้ออีหลีนี่ของครูพลอยนะครับแม่บ้านบ่าวเพชรนี่แหละแม่พลอยล่ะซื้อไพลินเนื้อนครับ
ครับ
ซื้อไพลินมื้อนี้ FC บ่ได้เน้นกินเด้อพี่น้องเด้อเน้นคุยกับน้อง
<laughs> แต่บ่าวเอแซวแซวอยู่ฟังนี่สิบกแล้ว
เน้นยิ้มใส่กล้องทาง
คือ
เพิ่นบ่ถนัดดิบ ครับ เอาผู้ถนัดเฮาก็กิน
จริงๆแล้วที่ให้บ่าวพิงนี่เฮ็ดล้วนให้น้องเขากินอยู่เด้บ่าวเพชรเตรียมไว้อยู่แต่ว่าบ่าวพิงบ่ได้มามื้อ
ครับ มื้อ ครับติดธุระจ้อย
ติดธุระ
มื้อ
มื้ออื่น
อื่นยังทัน <laughs> มันสิมีอีก EP หนึ่งอยู่ครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อว่า อาจารย์เพิ่นนี่ไอ้เพชรเพิ่นสิให้น้องโชว์ฝีมือเฮ็ดอีหยังแน่นอกเหนือจากเลือดแปลง
ครับ
เนาะ
ครับ
ปิ้งเขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บเด้อสูตรเขาเจ้า
ปิ้งเป็ดดิบ่ะ
ปิ้งปาก ปิ้งปีก ปิ้งตีนมันนะครับไอ้ครับ
โอเค โอเคนั่งกินไปคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
เนื้อมันสด ครับ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อว่าบ่าวเอมาหาช่องอ้ายเพิ่นยามใดก็มีแต่พากันจูกันจูอย่าฟ้าวเบื่อเด้อครับ
เดี๋ยว
ถ้า
คลิปหน้ารอเบิ่งบ่แม่นจุก็แล้วกัน
ครับผม ครับคลิปหน้าสิพากันเฮ็ดเมนูที่น้องกินนำได้ครับ
โดย
เดี๋ยวจะให้น้องคลิปหน้าบ่าวเพชรสิบ่โชว์ฝีมือกับบ่าวเอสิบ่โชว์ฝีมือ
ครับ
ที่เป็น
บ่าวพิงครับน้องบ่าวพิงเป็นคน
น้อง
โดย
ลกขน
เป็นคนถอน
เป็นคนถอน
ถอนขน
บ่แม่นถอนหยังเด้ถอนขน
ถอนขน
น้อง
ให้เอากระเทียมมา
นี่ดี
ครับ
ได้อยู่โอ้พี่น้องมาเด้อผู้ใดคิดอยากกินน้ำบ่าวเพชรสดๆมาหาเลยโทรมาเลย
มาเด้อพี่น้องรับรองว่าแซ่บเราปรุงแจ่วได้ดีน้ำจิ้มแล้วก็เนื้อมันก็อ่อนพร้อมเนื้องัวน้อยมันสดพร้อมและอีกอย่างหนึ่งผู้พากินก็กินเป็นตาแซ่บ <laughs> ดึงให้เขาอยากกินไปน้ำหน่อยนะ <laughs> มาลองเบิ่งพี่น้องมาลองเบิ่ง
แล้วเบอร์โทรติดต่ออยู่ทางเพจน่ะพี่น้องมาเลยขอเป็นเสาร์อาทิตย์แค่นั้น
ครับ
จบมาโลด
เพราะว่าวันธรรมดาอ้ายชายเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดทำภารกิจหน้าที่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ใช้แต่เวลาหยุดวันหยุดเท่านั้นที่มาเฮ็ดคลิป
ครับ เป็นไงพี่น้อง FC บ่าวเพชรอ่ะ ช่องบ่าวเพชรมีแล้วเด้อนางเอกประจำช่อง ยามใดก็ถามอยู่เนาะ เป็นได้จะหานางเอกประจำช่องมาแน่นอนพี่น้องมาได้ละ
ได้แล้วแต่ก็นั่งเบิ่งคือเก่า
ได้นางเอกประจำช่องมาแล้วฝากไปติดตามน้องพร้อม บอกอีก บอกพี่น้องไปเรื่อยๆบอกจนพี่น้องไปติดตามน้องเขาหมดละ ฮักบ่าวเพชรแล้วก็ต้องฮักน้องเขาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ได้ไปมาหาสู่กันดูๆเด้พี่น้องบ้าน เห็นน้องเขา
ไป คลิปนี้ คันน้องได้ยอดวิวแล้วก็ยอด ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นน้องเขาจะมาหาบ่าวเพชรอีกคันพี่น้องอยากให้น้องเขามาหาบ่าวเพชรอีก
ครับ
ซอยไปติดตาม ซอยไปคอมเมนต์
ครับ
บอกว่า จังซี่ก็ได้บอกว่าโอ้ตามมาจากช่องบ่าวเพชรนะครับฝาก
ครับ
ให้น้องมีกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยๆกันเด้อพี่น้องผลักดันเพื่อ เด็กน้อยผู้หนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาเรียนไทยพี่น้อง
ครับ
อยากผลักดันเพิ่นแต่ว่าแฮงกำลังทุนทรัพย์เฮาก็มันก็ พออยู่ได้บ่ถึงขนาดถึงกับสิได้ไปผลักดันน้องเพิ่นทางด้านนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็สิเลยมาขอ กำลังแรงใจจากพี่น้องในการเข้าไปชมน้องเพิ่นนี่แหละเพื่อสิเป็นแฮงผลักดันซอยน้องเพิ่นอีกแฮงหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
โดย
ครับผม
ครับ
แต่คันผู้ใดที่ติดต่อมาบริจาคเรื่องเงินบ่รับเด้อครับ อันบ่แม่นจังซั่นจังซี่ดอกครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพี่น้อง
โดย
ก็คือถ้าผู้ใดติดตามบ่าวเอสังคมมาสิฮู้ว่าบ่าวเอบ่รับเรื่องนี้มาแต่ใดเนาะครับเนาะ
แซ่บเนาะบ่เอ๋
ครับ
กินสองคนเขาก็แซ่บเอ้า
ฟัง
ครับน้องพ่อน้องให้กำลังใจ
ครับ
นั่งเบิ่งก็อิ่มแล้ว
ปกตินี่คันบ่มีน้องอยู่นำนี่ บ่ฮอด10 นาทีเด้เบิด
บ่เบิด บ่
อันนี้มีน้องอยู่นำ
กินคำน้อยเนาะ
อันนี้มีน้องอยู่นำมันเลยหลายนาทีจักหน่อย
เอานะครับเนาะ เบิดแล้วได้บ่าวเอบัดเนี่ยได้ที่
ครับผม
ได้ร่ำได้ลาพี่น้องนะครับคลิปนี้
ครับผม
บ่าวเพชรสิให้ พลอยไพลินนะครับ
ครับผม
ชื่อเต็มเลยว่าพลอยไพลินเนี่ย
โดย
เพชรไพลิน
ชื่อเพชรไพลิน
เพชรไพลิน
ครับผม
โอ้
โดย
ชื่อเดียวกับบ่าวเพชรเลยพี่น้อง เพชรไพลินเด้อ
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องนะครับไปติดตามเอาเดี๋ยวสิให้น้อง ปิดคลิป
ครับผม
โดย
ทั้งสองช่องบ่หรือบ่าวเอที่
ครับผมทั้งสองทั้งสามพร้อมเลยครับผมครับผม
ทั้งสามช่องอ่ะ
โดยสำหรับมื้อนี้ไพลินก็ได้มานั่งเบิ่งอ้ายทั้งสองคนกินก็อิ่มแล้วเนาะ
มาให้กำลังใจ
<laughs> มาเป็นกำลังใจให้ถึงว่าไพลินสิบ่กินดิบแต่ก็มานั่ง
ครับ ครับ
นำได้ร่วมพาเข้าได้เนาะกะ ขอบใจอ้ายทั้งสองคนหลายๆ ในมื้อนี้ แล้วก็ FC ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทางคนเก่าและคนที่จะนำไปติดตามใหม่ ก็ต้องขอบใจล่วงหน้าอีหลีเนาะ ก็อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามทางช่องไพลินสาวลาว แล้วก็ไพลิน 19 นำเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ถ้าว่ามื้อหน้าเฮาก็สิมีเมนูใหม่มาให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ต่อไปก็สิให้อ้ายทั้งสองเว้า
เบิดแล้วเด้
เบิดแล้วครับ
พี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ